สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun ช่องที่ทำให้ทุกคนสนุกกับการทำคลิป ตอนนี้นะคะแอป CapCut เขาก็มีเอฟเฟกต์ให้เราเล่นใหม่แล้วค่ะ นั่นก็คือตกแต่งรูปภาพให้เป็นอนิเมะแบบนี้จ้า เราสามารถทำแบบนี้นะคะ เข้าไปตกแต่งในวิดีโอของเราตามตัวอย่างแบบนี้เลยค่ะ น่ารักน่ารักเลย ซึ่งทำได้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองไปทำกันค่ะ ไปเลยจ้า เข้ามาในแอป CapCut เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีแอป CapCut ไปดาวน์โหลดฟรีใน Play Store เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดบวกค่ะ เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ เข้าไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะคะ น้องๆจะใช้เป็นคลิปที่ถ่ายในมือถือ หรือว่าคลิปที่ดาวน์โหลดมาจากใน TikTok ก็ได้ค่ะ กดเข้าไปแล้วกดเพิ่มเลยจ้า นี่นะคะเราก็จะได้คลิปลงมาแบบนี้เดี๋ยวลองเล่นดูค่ะ ก็จะยังไม่มีเสียงอะไรนะคะ ส่วนตอนท้ายคลิปนะคะ นี่มันจะขึ้นโลโก้ CapCut นะคะ น้องๆสามารถกดลบได้ค่ะ โดยกดเข้าไปที่คลิปแล้วกดลบที่ถังขยะเลยจ้า นี่มันก็จะหายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราจะมาใส่เสียงเพลงกันก่อนค่ะ วิธีการใส่เสียงเพลงนะคะ เราสามารถเอาเสียงเพลงมาจากใน TikTok ได้เลยค่ะ เข้าไปที่แอป TikTok ของเรานะคะ เราไปเลือกเสียงเพลงที่เราอยากจะใช้ค่ะ หรือถ้าน้องๆอยากจะใช้เสียงเพลงเดียวกับพี่ น้องๆก็สามารถเข้ามาเอาเพลงได้ใน TikTok พี่เลยนะคะ กดเข้ามาใน TikTok พี่เลยค่ะ Fern_Fern for Fun นะคะ แล้วมาดาวน์โหลดคลิปเสียงนี้ไปเลยจ้า กดเข้าไปที่คลิปของพี่นะคะ แล้วกดบันทึกคลิปพี่ไปเลยจ้า กดค้างไปที่หน้าจอแล้วบันทึกนะคะ คลิปเสียงนี้ก็จะถูกบันทึกไว้ในแกลเลอรี่ของน้องๆแล้วค่ะ เมื่อได้คลิปเสียงเพลงที่น้องๆต้องการแล้ว เรากลับไปกันที่ CapCut เลยค่ะ เข้ามาที่ CapCut แล้วกดที่ตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มการสร้างเสียงนะคะ กดเข้าไปแล้วเลือกแยกเสียงออกค่ะ แล้วเข้าไปเอาคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาจากใน TikTok เลยค่ะ ที่เป็นคลิปเสียงเพลงที่น้องๆอยากจะใส่นะคะ ของพี่ก็จะเป็นอันนี้จ้า เสร็จแล้วกดที่ปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะคะนำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้น เสียงเพลงจากวิดีโอนั้นก็จะเข้ามาอยู่ในคลิปของเราเลยค่ะ แบบนี้ มาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างรูปภาพการ์ตูนอนิเมะกันจ้า สร้างจากคลิปวิดีโอของเราได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้น้องๆมาดูนะคะว่าตรงไหนของวิดีโอนะคะ ที่น้องๆอยากจะทำให้เป็นการ์ตูนของพี่นะคะ ก็จะเป็นตอนจบของคลิปค่ะ ตรงนี้นะคะ พี่จะทำให้เป็นการ์ตูนค่ะ วิธีการทำให้เป็นการ์ตูนนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนจากคลิปวิดีโอให้เป็นรูปภาพก่อนค่ะ นั่นก็คือให้เราเข้ามาที่คลิปนะคะ กดเข้าไปที่คลิปค่ะ แล้วเลือกหาเครื่องมือด้านล่างนะคะคำว่าตรึงค่ะ นี่ตรงที่ถูกตรึงนะคะ มันจะกลายเป็นรูปภาพค่ะ เมื่อกลายเป็นรูปภาพแล้วเราก็สามารถทำเป็นการ์ตูนอนิเมะได้เลยค่ะ โดยกดเข้าไปที่เครื่องมือด้านล่างนะคะ หาคำว่าอนิเมะค่ะ นี่ รูปภาพก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอนิเมะเลยค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะปรับรูปภาพนี้ให้มันสั้นๆหน่อยนะคะ ก็คือกดเข้าไปที่พื้นที่การทำงานรูปภาพนี้ค่ะ แล้วไปเอาแถบมันลงมานะคะทำให้รูปภาพมันปรากฏขึ้นมาสั้นๆค่ะ อันนี้มันจะยาวไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้รูปภาพปรากฏแค่ประมาณ 0.4 วินาทีก่อนนะคะ รูปแรก นี่จ้ะก็ปรับมาได้ 0.4 วินาทีแล้วนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ จะมีเลข 0.4 วินาทีอยู่ ส่วนคลิปวิดีโออันนี้นะคะ ตรงที่เราไปตึงให้มันเป็นรูปภาพนะคะ พี่ก็จะลดลงมาหน่อยค่ะ ให้มันหายไปนะคะ ในส่วนของปลายวิดีโอ ก็จะกดเข้าไปที่คลิปค่ะ แล้วก็ลดขนาดมันลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ในเรื่องของความยาวของคลิปหรือรูปภาพน้องๆตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ต้องตามพี่หมดก็ได้นะ เอาแล้วแต่ไอเดียของน้องๆเลยค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ พี่ก็จะเพิ่มรูปภาพเข้ามาค่ะ เอาให้จบเพลงเลยนะคะ ก็คือกดเข้าไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยค่ะ แล้วไปที่หมวดหมู่รูปภาพนะคะ นี่พี่ก็จะเข้าไปเลือกรูปภาพค่ะ พี่จะใส่ไปทั้งหมด 7 รูปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 กดเพิ่มเลยค่ะ นี่ก็จะได้รูปภาพมาเต็มเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกรูปภาพกลายเป็นการ์ตูนอนิเมะเลยค่ะ นั่นก็คือกดเข้าไปที่รูปภาพนะคะ แล้วเลือกเครื่องมือด้านล่างค่ะ หาคำว่าอนิเมะเหมือนเดิมจ้า รูปภาพนี้ก็จะกลายเป็นการ์ตูนอนิเมะเลยค่ะ พี่ก็จะเปลี่ยนรูปภาพทุกรูปภาพให้เป็นการ์ตูนอนิเมะเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้ทุกรูปภาพกลายเป็นการ์ตูนอนิเมะหมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ พี่ก็จะมาปรับความยาวของรูปภาพแต่ละรูปค่ะ เอาให้ยาวแค่ 0.4 วินาทีก็พอค่ะ ให้ยาว 0.4 วินาทีเท่ากันทุกรูปเลยนะคะ เวลาที่เล่นมันจะได้เปลี่ยนไปไวๆค่ะ นี่กดเข้าไปที่รูปภาพนะคะ แล้วเลื่อนแถบลงมานะคะ ให้เหลือ 0.4 วินาทีค่ะ ดูตรงนี้เหมือนเดิมนะคะว่าเป็น 0.4 วินาทีนี่นะคะ มันจะมีปรากฏอยู่ นี่ค่ะ ก็เลื่อนทุกรูปภาพลงมานะคะ กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะคะ ให้เหลือ 0.4 วินาทีค่ะ มันจะได้พอดีกับจังหวะเพลงแล้วก็ทันจบเพลงนะคะ พี่ก็ทำแบบนี้จนจบเพลงเลยค่ะ ส่วนรูปสุดท้ายนี่พี่ก็จะตัดเอาให้จบเพลงพอดีเลยนะคะ ไม่ได้ยาว 0.4 วินาทีหรอกค่ะ แต่ว่าจบเพลงพอดี มันก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้าเสร็จเรียบร้อยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาตกแต่งคลิปวิดีโอของเราให้มีการเคลื่อนไหวนะคะ รวมถึงรูปภาพด้วยค่ะ นั่นก็คือนี่นะคะ อย่างตอนที่เป็นคลิปวิดีโอ พี่ก็จะตัดแบ่งค่ะ ตอนที่ปี๊บปี๊บนะคะ พี่จะตัดเอาแค่ตรงปี๊บปี๊บค่ะ ก็คือกดเข้าไปที่คลิปนะคะ แล้วกดที่แบ่งแยกค่ะ ตอนที่มันดังปี๊บปี๊บนะคะ พี่จะสร้างการเคลื่อนไหวให้มันค่ะ ตรงนี้ นั่นก็คือให้เรากดเข้าไปที่คลิปนะคะ แล้วเลือกที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวค่ะ เราจะสร้างการเคลื่อนไหวให้มันนะคะ กดเข้าไปแล้วพี่จะเลือก combo ค่ะ สำหรับ combo อันนี้นะคะ พี่จะใช้เป็น 3 division 2 นะคะ อันนี้ค่ะ 3 division 2 ภาพที่ออกมานะคะ มันก็จะถูกแบ่งออกแบบนี้ค่ะ มาจ้าแล้วก็แต่งอันต่อไปต่อเลยนะคะ ก็เป็นรูปการ์ตูนอันนี้ก็เข้าไปที่ภาพการเคลื่อนไหวเหมือนเดิมค่ะ แล้วพี่ก็จะเลือก combo นะคะ เลือกเป็นกระเด้งหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะกระเด้งหนึ่งมันก็จะตึกตึกเข้ามาแบบนี้ค่ะ รูปถัดไปนะคะ พี่ก็จะเข้าไปที่การเคลื่อนไหวตอนเข้านะคะ จะไม่ใช่เป็น combo นะคะ จะเป็นการเคลื่อนไหวตอนเข้า คือน้องๆตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้พี่จะใช้เป็นการเคลื่อนไหวตอนเข้าแล้วเลือกเป็นสวิงค่ะ ส่วนรูปถัดไปนะคะ พี่ก็ใช้เป็นการเคลื่อนไหวตอนเข้าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกเป็นสวิงเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ รูปต่อไปจะใช้เป็น combo ค่ะ ก็สลับไปสลับมานะคะ แล้วแต่ไอเดียของน้องๆเลยนะคะ พี่จะใช้เป็น combo ลอดและสไลด์1ค่ะ แล้วก็รูปถัดไปก็จะเป็นใช้เป็น combo ลอดและสไลด์2นะคะ รูปต่อไปรูปที่ 5 แล้วค่ะ พี่ก็จะใช้เป็น combo เหมือนเดิมจ้า แต่ใช้เป็น unzoom นะคะ ซูม1ค่ะ ส่วนรูปที่ 6 พี่ก็จะใช้เป็น combo ซูม2จ้า และรูปสุดท้ายนะคะ พี่จะใช้เป็นเคลื่อนไหวตอนเข้าค่ะ เคลื่อนไหวขาเข้านะคะ เลือกเป็นหมุนซ้ายค่ะ อันแรกเลย เสร็จเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวลองเล่นดูทั้งหมดนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จะถูกจัดเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ หรือว่าน้องๆจะแชร์ไปยัง TikTok ก็ได้เลยค่ะ กดที่เครื่องหมายแชร์ไปยัง TikTok ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราแชร์คลิปออกไป มันจะมีเครื่องหมายคำว่า CapCut ให้เราอยู่บนคลิปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาใน TikTok แล้วกดถัดไปเลยจ้า นี่จ้า เข้ามาที่หน้านี้น้องๆก็สามารถตกแต่งด้วยเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือว่าน้องๆจะใช้เสียงเพลงจากใน TikTok ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เสียงเพลงที่เราใช้เป็นเสียงเพลงของเราอยู่นะคะ ถ้าน้องๆโพสต์ออกไป รูปแผ่นเสียงจะกลายเป็นแผ่นเสียงของน้องๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าน้องๆจะใช้แผ่นเสียงจาก TikTok ก็ให้น้องๆกดเข้าไปที่เสียงตรงนี้ค่ะ พี่ก็จะไปใช้เสียงที่พี่บันทึกไว้ในรายการโปรดนะคะ การใช้เสียงที่มาจากแผ่นเสียงจากใน TikTok เนี่ยมันจะช่วยให้คนมาดูคลิปเรามากขึ้นนะคะ เพราะบางที TikTok จะเอาคลิปเราขึ้นฟีดตามเสียงเพลงนะคะ เสร็จแล้วน้องๆกดที่ลูกศรตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเลือกที่ระดับเสียงค่ะ ไปลดระดับเสียงต้นฉบับลงนะคะ แล้วเพิ่มเสียงที่เราเพิ่มมาจากใน TikTok ให้เต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วกดถูกต้อง กดโพสต์เลยจ้า นี่จ้าก็จะเป็นคลิปที่พี่ทำไว้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ของ CapCut แล้วก็เป็นเสียงเพลงที่ใช้จากใน TikTok ค่ะ น้องๆก็ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อน้องๆนะ บ๊ายบายจ้าสู้ๆค่ะ